Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า One Punch Man World นะท่านผู้ชมนะเออไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้มันก็จะเป็นอ่าอ่าผมเล่นในเซิร์ฟทดสอบนะท่านผู้ชมนะเออมาคนดูเราจะมาเล่นภารกิจหลักเราสักหน่อยโคตรหล่อโคตรตรึงอ่ะคนดูไหนมันให้เล่นอะไรนี่เออความโกลาหลเหรออันนี้เป็นอ่าเนื้อเรื่องนะครับเป็นแนวเนื้อเรื่องแอคชั่น อาร์ พี จี เหมือน One One Piece Fighting Path นะแต่ว่ามีภาษาไทยนะครับเกมนี้นะไป let's go ลุย มาว่ามาว่าโคตรหล่อโคตรตรึงนี่ไซตามะโนตรึง เออเอาดิ มาว่ามาว่า หัว หัวลบก่อนอือเอาดิ ใส่เลยครับ skill skill สวย เจอกับไอ้วัคซีนแมนนี่ว่าร่างร่างอันนี้นี่ว่าร่างโหดคนดูนะ เอาดิเอาดิ อย่าก็ได้ อย่าก็ได้ เอาดิเอาดิ นี่อันตีเลยดิคนดูโคตรึงแต่ตมาเราโนตึงโนก็อต ใส่ก่อนใส่ก่อนไม่รอแล้วนะ skill ก่อนนี่อุ้ยหลบครับโอ้โหเกือบหลบไม่ทันนะคนดูนะ เกือบเกือบเกือบรับแต่กลับมาได้ อยู่หน่อยสวยลิง ตายแกวัคซีนแมนนี่ดิเป็นไงล่ะเรียบร้อยฮะ breakdown ไหมมัน breakdown ยังคนดู เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ skill ก่อน skill ก่อนสวย เกือบรับแต่กลับมาได้ว่ะคนดูอุ้ย มาว่ะมาว่ะ skill เลยเด้รัวๆรัวๆนี่ รัวๆ skill รัวๆ skill รัวๆสักหน่อย skill รัวๆสักหน่อยเอาดิเอาดินี่เป็นไงล่ะกำปั้นโนตรึง เกือบรับแต่กลับมาได้นะน่ะ เอ้ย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 รัวจะจัดรัวจะจัดอุ้ยอุ้ยแรงเลย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
แรง แรง อุ้ย บิงเกือบหลบไม่ได้นะคนดูเมื่อกี้นี้ สวยสวยสวยต่อยก่อนครับ สวย skill หน่อยนี่เป็นไงล่ะโอ้โหเรียบร้อยฮะอย่างนี้ เอาดิเอาดิ very good very good bro สับต่อสับต่อ โคตรหลอกโคตรตรึงวิแรงอยู่นะ หลบครับ แม่งโคตรทึกเลยเหลือเวลาสองนาทีนะคนดูจะกัดจะจัดการมาได้ไหมนี่ทีนี้ เอาดิเอาดิ อันติเลยเลยครับไซตามะ แก อ่าบุ้ม โคตรแรงตายไหมนี่โดนเข้าไปนี่ เจ็บปวดบ้างแหละบอกเลย เออเออ แก นี่เป็นไงล่ะ ตายไหมนะโอ้มึงไม่ตายไปเยอะโดนไปขนาดนั้นนะ <laughs> เฮ้ยมันถึกจังว่าบอสบอสอันนี้นะด่านนี้คนดู จะจัดเลยถึกจัดจัดเลยเหรออืมเหลือนาทีหนึ่งแล้วคนดู เอาว่าโอ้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 แรงแรง แรงจัดจัดแรงจัดจัดเอาดิอุ้ย มาดิอุ้ย มาดิมาดิ สวยเรียบร้อยฮะ โหดจัดจัดเลยนะนี่ไอตัวนี้ กว่าจะเอามันลงนะครับคนดูถือว่าเหนื่อยอยู่นะเนี่ย <laughs> กว่าจะลงได้นะพี่เนาะทึกโพดวะน่า ตัวเองตัวเอง ว้าวว้าวว้าวว้า โอเค มาว่าคนดูนี่ด่านต่อไปมันให้ทำอะไรอ๋อไปท้าทายเลเวลโอเคตรงนี้นะฮะนี่โอเปอเรเตอร์เรา คำขอตรงนี้แป๊บเอ่อเอาเป็นอันนี้ละกันเจตจำนงเฮ้ยมีเจตจำนงนี้ขึ้นมาว่ะเดี๋ยวผมเปิดเปิดเป็นบอทเลยแล้วกันนะคนดูนะง่ายดีแล้วก็ memory มีแล้วอันนี้โหนี่เลเวลห้าเพิ่มการนัดหมายแป๊บ เย่ เอาดีเอาดีถึงจะจัดเลยบอกเลย เพิ่มการนัดหมายให้เรียบร้อยฮะ โอเครายการเต็มแล้วไป let's go ลุยฮะ ใส่อาหารสักหน่อยปรุงรสปรุงรส very good ไปเริ่มใช้บอสนี่ว่าสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบกว่า let's go ลุย โอ้โหตึงจัดจัด นี่มาแล้วว่าไซตามะเรานูตรึง นี่ เอาไปเลยครับใส่รัวๆใส่นัวๆเอาดิเอาดิอุ้ยอุ้ยแรง อุ้ยโอ้โหดีนะลบได้คนดู เอาดิเอาดิเออเอาดินี่เป็นไงละเตะทีนึง มาดิครับมาดิครับ เออนี่เป็นไงล่ะอัดเข้าไปเลยครับโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยโดนช็อต เตะหนึ่งทีต่อย skill ไปก่อนคนดูเรื่อยๆ เออเออเอาดิเอาดิ เฮ้ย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 แรงจัดจัด นี่เป็นไงล่ะ โหดเหมือนกันนะเนี่ยตัวเราเนี่ย กำลังนัวเลยดิคนดูตอนนี้ มาดิครับมาดิครับ โอ้โห เกือบตายเนี่ย มาด้ามาด้า อันนี้เราเจอกับวัคซีนแมนนะท่านผู้ชมนะเรามันแบบลงลงหาของบอท auto อะไรพวกนี้นะฮะ มาดิมาดิเอาดิก็เอามาดิครับก็มาดิครับ ใส่ก่อนใส่ต่อไม่รอแล้วนะหุยหุยหุย แรงจัดจัดแรงจัดจัด มาว่ะมาว่ะ เข้าไปทุบ อืมอืม นี่เลยเป็นไงหน้ากระโดดถีบเตะๆตึงๆรัวอยู่ครับคนดูตอนนี้ โอ้ยโดนปาด แรงอยู่นะแรงอยู่นะพี่ วิ่งมาครับ สวย อิโชดา เฮ้ยนี่เป็นไงล่ะเบิ่มเบิ่ม โคตรึงโคตรึงเอาดิต่อยยาวไปเลยครับอย่างนี้ เออ อันนี้อันติเรานะครับคนดูนะอันติของไซตามะล่างนี้นะครับ เยอะกำปั้น ตายไหมนะ เกือบรับแต่กลับมาได้ มาเดมาเดสับรัวๆครับ เฮ้ยเฮ้ยวัคซีนแมนโนตรึง สับรัวๆสับรัวๆเอาดิชนะครับ very good เย่อ้าว อันนี้มันเป็น cutscene มันนะฮะท่านผู้ชมนะเราใช้ ulti เสร็จนะครับ โคตรหล่อโคตรเท่ เรื่อยๆครับคนดู ด่านต่อมานี่เจอกับไอ้แก๊งหัวโล้นหรือเปล่าวะ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย
มานี่โอ้เจอกับไอ้แก๊งหัวโล้น นึกว่าแก๊งเดียวกัน ตึงจะจัดตึงจะจัด นี่เอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหโหโคตรโคตรนัวตอนนี้นะคนดูนะ Yeah very good อันนี้เราเราเอาตัวลงมาสี่ตัวนะท่านผู้ชมนะมีไซตามะแล้วก็อะไรนะไอโซนิกนะฮะแล้วก็อะโตมิกซามูไรแล้วก็เจนอสนะครับคนดูนะ นี่เป็นไง skill ไปก่อนสวย เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ skill skill เอาเดเอาเดนี่เป็นไงละต่อยรัวๆครับคนดู ตึงจัดจัดตึงจัดจัด เจ็บอยู่นะ โอ้โหมันจะจบด่านทันไหมนี่ด่านนี้ เหลือกี่ตัวนี่เหลือนาทีกว่าแล้วนะคนดูนะ โอ้โหทันไหมนี่คนดู ไปเลยดิพี่ เออ ด่านนี้มีโอกาสมีโอกาสไม่ผ่านว่ะคนดูโอ้ไม่ใช่ดิมันมันไม่นับเวลานี่มาเราต้องเล่นกว่าจนกว่าจะจบนะอ๋อเราต่อยมานาทีกว่าแล้วด่านนี้โอเค โซนิกแม่งโคตรพลิ้ว เดี๋ยวต้องออกไปอัพของมากนะครับถ้ามันจบจบรอบแบบสิบรอบนี้นะ เอาดิเอาดิ ต่อยก่อนไม่รอแล้วนะนี่นี่มาดิมาดิครับน้อง เออเป็นไงล่ะล่วงครับ หัวตรึง เย้ เออ
腹減った。
ตื่นขึ้นมาเฉยเลย เกินไปนะ เอาว่ะเอาว่ะ ด่านต่อไปฮะ
久しぶりだぜ。
อืมโอ้โห แรงจัดแรงจัดคนดูใส่เลยดิใส่เลยดิกลัวอะไรล่ะครับ นี่นี่ก็มาดิ ก็มาดิเออเออเอาดิตัวตรึง เออโอ้โหกำปั้นไซตามะโคตรโหดตอนนี้ เย้ยเย้ยเย้ย มาว่ะมาว่ะ อืมเป็นไงล่ะ นัวๆนะนัวๆนะ เว้ยซับรัวเลยคนดูเอาดิเอาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับนี่ดิกำปั้นต่ออีกรอบนึง นี่ดิ นี่ดิเป็นไงล่ะเอาดิเอาดิเอาดิ เว้ย จีนอสเราโดนโดนหนูตะกุยอยู่นะฮะคนดูนะ ก็มาดิครับก็มาดิครับฮาฟู หือหือ ต่อยกันโคตรนัวตอนนี้คนดู มาดิมาดิ อืม อืมกำปั้น เตะอีกทีนึง ไอโชรา เออบุ้มเป็นไงน่ะ ตายไหมน่ะ เกือบรับแต่กลับมาได้ เออเตะเตะเตะรัวๆเตะรัวๆสวย เออกำปั้นครับ เว้ยเกือบตายนะน่ะ เหลืออยู่สองสองแถบนะเลือดมัน เฮ้ย อ๋อ ตื่นขึ้นมาเฉย เชสนี่เราได้รับของมาแล้วนะคนดูนะโคตรตรึง โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Punch Man World นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตรึงเคอตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย